เต้นได้เต้นตามเลยลูก นี่เรามิกนะลูกเต้นตามได้เลยเต้นตามได้เลย
เอาเอิญอะเอาเด็กตัวเล็ก
นี่เราใส่แล้วใส่แล้วใส่ ครูยังเต้นได้เลย นี่ เต้นตามครูนี่ครูก็เต้นเป็น นี่ไม่ยากเลยตบมือลูกยกแขนขึ้นมา เร็วทำตามครูเร็วเยอะเยอะเยอะ อ้าว นี่แล้ววันนี้แหละ สังเกตที่ครูอยู่นะแหมอยากไปอยู่ข้างๆเหลือเกิน หนูเต้นได้เต้นเลยนะลูกครูเดี๋ยวคุณเต้นนำให้เราดูนะเนี่ยครูชอบมากท่านี้เลยนี่เอ้ยเต้นตามครู ไอ้สายตูดด้วยเนาะ เชอะเชอะเชอะ เอาไม่เต้นตามอ่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว หล่อไหมวันนี้ เดี๋ยวเราเต้นนะมวยไทยเราจะเอาเพลงนี้มาใส่ของเราด้วย เนาะเดี๋ยวจะเต้นเชนบาร์ด้วยป้าป้านี้ด้วย ปิงไหววะลูก ยิ้มอย่างเดียวเลย บอกหนูได้หมดนะครู นี่ชาตินี้ต้องครูสมัยเด็กเลย เป็นไงล่ะใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวแหละถ้าครูไม่ใส่หมวกแล้วครูจะเต้นไม่ได้ ไปที่เรียบร้อย